สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำตัว Excel Template ตัวหนึ่งที่ช่วยให้เรารู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากินโปรตีนเท่าไหร่แคลอรี่ครบไหมมีแคลเซียมพอหรือเปล่าธาตุเหล็กขาดไหมวิตามินล่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันกับ Excel ตัวใหม่ตัวสำหรับฟีเจอร์ที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับชื่อว่าตัว Data Type นะครับผมจะอยู่ในหมวดของ Data นะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับที่ทุกคนเห็นสวยงามอยู่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่มากับ template นะครับเราสามารถออกแบบเองได้ทั้งหมดเลยแต่ว่าอันนี้เป็น template ที่จะใช้เป็นตัวตั้งต้นให้ทำความเข้าใจได้ค่อนข้างง่ายแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมีแจกลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็จะมีแนะนำการใช้งานเนี่ยในช่วงท้ายด้วย หลักการใช้งานพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับให้เราพิมพ์ชื่ออาหารลงไปนะครับผมเลือกมาเป็น Apple Pork แล้วก็ Egg เนาะผมใส่2 egg ก็ได้นะครับไข่2ฟอง เนาะจากนั้นเรากดครอบเขาเอาไว้นะครับไปที่เมนู Data นะครับกดที่ตัว Data Type เนาะเลือกเป็นตัวหมวดอาหารนะครับหมวดอาหารอยู่ตรงนี้ นะครับจริงๆถ้าเกิดหาไม่เจอเนี่ยนะครับ Automatic ก็ได้แหละ นะครับเหมือนกันผมกดอาหาร จากนั้นตัว Excel เขาจะรับรู้ได้แล้วว่าโอเคข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อความธรรมดาแต่เป็นข้อความเกี่ยวข้องกับอาหารแล้วมันจะมีปุ่ม insert data เพิ่มขึ้นมาคือปุ่มนี้ นะครับเราสามารถกดคลิกเพื่อถามเรื่องต่างๆได้นะครับว่าไอ้เจ้าอาหารตัวนี้นะครับเขามีแคลเซียมเท่าไหร่แคลเซียมต่อวันต้องการเท่าไหร่แคลอรี่จากคาร์โบแคลอรี่จาก fat เนาะจากโปรตีนแคลอรี่รวมเปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลนะครับปกติเขาเสิร์ฟกันกี่กรัมนะครับผมมีบอกหมดเลยเนาะมีอะไรอีกบ้างล่ะมีไฟเบอร์มีวิตามินแมกนีเซียมเหล็กนะครับมี เยอะมากนะครับเยอะมากมีน้ำตาลด้วยมีวิตามินต่างๆนะครับเดี๋ยวไปลองดูกัน กดเลือกสักอย่างหนึ่งเนาะมีวิตามิน A เท่าไหร่ มีแคลอรี่จาก fat เท่าไหร่ มีแคลเซียมมากแค่ไหน นะครับ ตัดมาที่ตัว template นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือก3หน้าเนาะมีเป้าหมายของเรามีติดตามว่าเรากินอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีตัวอย่างของอาหารเนาะเรามาที่หน้าแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับหน้านี้ก็ใส่น้ำหนักส่วนสูงลงไปเนาะจะเป็นหน่วยกิโลหรือว่าถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนหน่วยเป็นหน่วยปอนด์อะไรก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ใส่อายุนะครับใส่เจ้าตัว ความเคลื่อนไหวของร่างกายของเราว่า active ไหมนะครับแล้วก็ใส่แคลอรี่เป้าหมายนะครับว่าต้องการกินวันหนึ่งกี่แคลนะครับและแคลที่ว่าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์มาจากอะไรบ้างนะครับจากคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่โปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ3ตัวนี้รวมกันต้องได้100เนาะถ้าไม่100มันจะเตือนนะครับผม เราไปที่หน้า2กัน ที่หน้า2นะครับมันก็จะมีข้อมูลจากหน้าแรกมาเนาะที่เราบอกว่าจะกิน 2,000 กิโลแคลนะครับแล้วก็เรามีโควต้าการกินแป้ง 200 กรัมนะครับโปรตีน 150 กรัม แล้วก็ fat 67 กรัม อันนี้มาจากสัดส่วนเนาะไอ้เจ้า 60% 30% ที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเขาก็จะทำเป็นข้อมูลสวยๆมาให้เลยนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้มันจะเก็บมาให้นะครับของวันนั้นๆของเราแล้วกันเนาะข้อมูลจะเปลี่ยนไปเป็นวันนั้นๆเช่นวันนี้ผมอัดวิดีโออยู่วันที่ 21 นะครับผมข้อมูลนะครับถ้าเกิดเราไปกรอกเป็นวันที่ 20 นะครับมันจะไม่ถูกคำนวณลงไปด้วยเห็นไหมครับมันลดลงนะเรากลับมาเหมือนเดิมก่อนแล้วกันเนาะวันที่ 21 นะครับแล้วก็ชื่ออาหารนะครับเราพิมพ์ลงไปนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่จริงๆภาษาไทยได้บางชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดพิมพ์ปลากระพงทอดน้ำปลาไปเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นนะครับอาจจะเป็นชื่อของที่มันดูง่ายๆก่อนละกันปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ได้ครอบคลุม complex มากนะครับอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแย้มอาจจะไม่มี เนาะเราก็หาอาหารง่ายๆเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยอาจจะมีแป้งมีหมูมีอะไรเราก็ลองใส่ดูนะครับโดยพื้นฐานถ้าเกิดทุกคนโหลดไฟล์ไปมันจะมีนะครับแคล carb นะครับโปรตีนมาให้ก่อนมีอะไรแบบนี้เนาะมี fat ให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้มันจะถูกเอาไปคำนวณรวมเนาะว่าเฮ้ยเรากินคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนจดไดอารี่เลยนะครับว่าแต่ละวันเรากินอะไรบ้าง ถ้าเราอยากรู้มากกว่านี้นอกจากโปรตีนกับ fat แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถมาใส่เพิ่มได้เช่นผมอยากรู้ว่าผมกินไฟเบอร์ไปเยอะแค่ไหนนะครับอยากรู้ว่าไอ้ pork ที่มันบอกว่า1เสิร์ฟเนี่ยมันเสิร์ฟทีนึงกี่กรัมนะครับคุณได้วิตามิน A มากแค่ไหนโซเดียมเยอะไหมนะครับจริงๆเขามีให้ถึงขั้นมีฉลากให้ด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นของฝั่งอเมริกาเนาะเวลาเขามีฉลากสินค้าอะไรแบบนี้เนาะติดตามน้ำตาลนะครับวิธีการเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับไปกดเจ้าปุ่มนี้นะ insert ข้อมูลเนาะอยากได้อะไรก็ถามมันนะครับเราพิมพ์ชื่อนะครับจากนั้นเรากดถามนะครับอยากรู้อะไรอีกล่ะ อาจจะเป็น วิตามิน B12 มันก็จะให้ข้อมูลเรามานะครับคนที่ได้ประโยชน์จากอันนี้มีอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นคนทั่วๆไปเราติดตามเนาะว่าเรากินอะไรไปหรือคนที่กำลังไดเอทก็อาจจะได้ประโยชน์จากตรงนี้หรืออาจจะเป็นคุณครูสอนนักเรียนนะครับว่าในหนึ่งวันเราควรจะจัดแผนในการกินอาหารอย่างไรเนาะบางทีเราบอกว่าเราต้องการกินวันละ 2,000 แคลก็จริงแต่ว่าสัดส่วนอาหารเนี่ยอย่างผมเนี่ยกินของอ้วนไปเยอะนะครับหลายคนไม่รู้นะครับว่าอะโวคาโดเนี่ยนะครับผมมี fat เยอะมากนะครับเทียบกับอันอื่นนะครับหรือใครอาจจะสอนคณิตศาสตร์นะครับผมอาจจะหาเป็นสัดส่วนเนาะหาเป็น แฟตต่อ 1 กรัม อันไหนเยอะสุด อาหารประเภทไหนให้แฟตต่อกรัมเยอะสุดนะครับ เรามาทำ list แล้วก็มาหาการนำเสนอต่างๆกันก็เป็นไปได้ นอกจากนี้นะครับในหน้า Food List เนาะเราก็จะมี เต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวอย่างอาหารนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เราก็เตรียมเอาไว้ให้หลายร้อยเลยนะครับ อาจจะเป็นกิมมิคนะครับในการสอนวิชาภาษาอังกฤษก็ได้เป็นการเชื่อมโยงกันข้ามวิชาเนาะไม่ให้มันเบื่อเกินไปเด็กๆเนี่ยอาจจะผสมผสานเนาะอยากจะลองจัดเมนูอาหารของพรุ่งนี้ ใน1วันเด็กๆจะกินอะไรบ้างเนาะใน1วันเนี่ยเราอาจจะแบ่งเลยว่า4อันนี้คือของเช้า อันนี้คือของกลางวัน อันนี้คือข้าวเย็นเนาะเด็กๆเขาจะได้เห็นนะว่ามีพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างใน1วันเราควรกินอะไร อะไรควรตัดออก อะไรควรใส่เพิ่ม เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วนเนาะซึ่งคำว่าครบถ้วนเนี่ยแต่ละคนก็มีเป้าหมายไม่เหมือนกันใช่ไหมที่บางคนบอกว่าบางคนเน้นโปรตีน บางคนเน้นแฟตก็เป็นไปได้ ในมุมของอาจารย์เราสามารถสั่งการบ้านตัวอย่างเช่นให้นักเรียนไปออกแบบมื้ออาหารเองนะครับ แล้วเราจะเห็นไฟล์ของแต่ละคนได้ผ่านตัว Microsoft Teams เนาะก็เราจะกด attach ไฟล์ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ Excel ที่เราได้ปรับไป เดี๋ยวจะมีบอกในช่วงท้ายคลิปนะครับว่ากดดาวน์โหลดยังไง ซึ่งจะแจกลิงก์ผ่านตัวใต้คลิปนี้เลยนะครับผมพอเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มันขึ้นว่านักเรียนไม่สามารถแก้ไขได้เนาะก็อย่าลืมไปกดตัวจุดๆๆตรงนี้นะครับ แล้วบอกว่าให้นักเรียนแก้ไขเป็นของตัวเองได้ มันจะ Copy ตัวเองให้นักเรียนแต่ละคนเนาะวิธีการสั่งการบ้านเดี๋ยวผมแอดเอาไว้ใต้คลิปให้อีกลิงก์หนึ่งเหมือนกัน จากนั้นเรากดสั่งได้เลย ในมุมมองของนักเรียนที่จะเข้ามาทำการบ้านก็แค่เปิดตัว assignment เนาะคลิกไปที่การบ้านของเขา เขาจะเจอตัวไฟล์ Excel ที่อาจารย์แจกมาให้เป็นของตัวเองเลยนะครับ ไม่ต้องโหลดลงเครื่องเลยก็คือทำผ่านเจ้าตัว Microsoft Teams ได้เลยเนาะก็จะเป็นไฟล์ของเราเลยนะครับดูหน้าตาเนี่ยก็สามารถพิมพ์ทุกอย่างได้เลยเนาะพิมพ์พอพิมพ์อะไรได้หมดเลย แบบนี้นะครับ สามารถไปกำหนดนะครับเป้าหมายได้ด้วยนะครับว่าแต่ละวันเราต้องการกินเท่าไหร่อายุน้ำหนักเป็นยังไงของแต่ละคนเลยทำเสร็จแล้วกดปิดนะครับผมจากนั้นกดส่งได้เลย นะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะเห็นไฟล์ Excel ของแต่ละคนแยกกันเลยครับ สำหรับลิงก์แจกไฟล์นะครับผมเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยจะเจอหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับมันจะขึ้นว่าคุณไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแก้ไขได้เนี่ยคนที่มาทีหลังจะตกใจเนาะมันเปลี่ยนไปให้ไปกดที่เมนูไฟล์นะครับจากนั้นกด save นะครับไปไว้บนเครื่องตัวเองก่อนนะครับ save Copy ไปเลยไว้บนเครื่องตัวเองใครที่มีนะครับตัว Excel อยู่บนเครื่องก็สามารถกดเปิดได้เลย เนาะกดเปิดได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับไม่มีก็แนะนำว่าให้เอาไปใส่นะครับในตัว OneDrive ของตัวเองก่อนเนาะวิธีการก็คือกดลากมาวางเลยนะครับผมลากไฟล์ลงมาวางได้เลยเนาะพอลากเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดออนไลน์ได้แล้วนะครับหรือจะเอาไปใช้บน Microsoft Teams ก็ได้ นะครับผมมีค่าเท่ากัน